อนุญาต ขอรับผม ข้าจะขอน้อมถวายพาน จาริโยเมพันเตโหหิ
อาจาริโยเมภันเตโหหิ
อายสมโต
อายสมโต
นิสายะ
นิสายะ
วัจฉามิ
วัจฉามิ
ท่านเจ้าข้า
ท่านเจ้าข้า
ขอท่านโปรดเป็นอาจารย์ของข้าพเจ้า
ขอท่านโปรดเป็นอาจารย์ของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าจะจะอาศัยท่านอยู่
โอปายิกัง
สาธุพันเต
ปฏิรูปัง
สาธุพันเต
ปาสาธิเกนะสัมปาเด
สาธุพันเต นี่ก็
ครับเช่น
อยากมาฟังซ้ำ
<laughs>
เรื่องอนิจจังกับอนัตตา
อ๋อ
แล้วก็เอาเรื่องผู้ดูผู้รู้ ผู้สังเกตอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
ซ้ำๆแล้วก็ขอโอวาทการออกธุดงค์ด้วยนิดหนึ่งว่า
ครับ ครับ ครับ
สามเรื่อง
ครับ อืม
แล้วเราก้าวจะรีบกลับไปเพราะว่าจะไปเตรียม
อ๋อ ครับ ครับ
ขอโอกาสรบกวนเท่านี้ครับ
ครับ อ่า อนิจจัง แล้วก็อนัตตาอย่างนี้นะ พระองค์จะเรียกว่าเป็น ปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะ นะ อ่า ก็จะเป็นทั้งอนิจจังนะตัวหนึ่ง อ่า ท่านก็จะตัดทีละตัว อนิจจังเป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะ ทุกขังเป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะ แล้วก็อนัตตาเนี่ยเป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือสักกายะนะครับ แล้วอะไรเป็นเหตุปัจจัยของอะไร นะครับ เวลาเราอธิบายธรรมะเนี่ย ผมได้สังเกตอย่างหนึ่งคือถ้าเรา อธิบายด้วยหลักปฏิจจสมุปปาโทเนี่ย มันจะทำให้คนเข้าใจ ก็คือหลักเหตุหลักผลนะ ถ้ามันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดจากเหตุ ถ้าเราไม่ลัดลำดับเนี่ย มันจะทำให้เกิดความเข้าใจที่ที่ดีมากเลย นะครับ